กลับเข้าสู่เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนกันอีกครั้งครับ ซึ่งตอนนี้ครับจะเล่นกับความเชื่อของคนตรงๆ กับธุรกิจที่หลอกล่อให้คนที่เชื่อว่าสามารถรักษาได้ทุกโรคครับด้วยวิธีคุณไสยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กับเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนกับตอนที่มีชื่อว่าปู่โสมครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาวิเคราะห์เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนอีกตอนหนึ่งก็คือปู่โสมนะครับปู่โสม ตอนนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่มีหลายๆคนชอบ และก็หลายๆคนก็รู้สึกเฉยๆนะแต่ว่าพอผมกลับมาดูอีกรอบหนึ่งผมกลับเจออะไรบางอย่างที่มันเหมาะกับยุคสมัยเนี้ยที่ในการแทรกอะไรบางอย่างได้ดีนะในยุคสมัยที่แบบว่าจะมีอะไรหลายอย่างที่มันดึงดูดความเชื่อของคนเราให้ไปใช้บริการของเขาหรือว่าซื้ออะไรบริการของเขาอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้เราจะเป็นโครงเป็นคอร์สต่างๆเนี่ยผมว่าตอนนี้เอามาเปิดดูใหม่ผมคิดว่ามันเป็นพล็อตที่ไม่เก่าเลยเว้ยถึงแม้ว่าเพื่อนเฮี้ยนนั้นจะแบบหลักเกือบสิบปีแล้วมั้งตอนนี้ยังค่อนข้างที่จะสอนอะไรเราได้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะแล้วก็เหมือนมีคนส่งเรื่องอะไรนะอาอาทิตย์อัสดงมาบอกว่าให้ผมดูเยอะมากผมกำลังเริ่มไล่ดูอยู่ใน วี ที วี รู้สึกว่าเออดูไปตอนแรกเออแบบมันมีกลิ่นของความแบบมันไม่ใช่แบบผีจ๋ามันมันเป็นเรื่องสยองขวัญแปลกๆซึ่งก็แทรกอะไรบางอย่างแล้วแอบเสียดสีสังคมนิดนึงผมว่าอาทิตย์อัสดงก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่เราน่าจะเอามาหยิบแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าเราเจออะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนั้นนะครับแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนแล้วก็ไล่เก็บสคริปต์ก่อนนะเรามาเพื่อนเฮียโรงเรียนหลอนให้จบก่อนนะครับโอเคครับเริ่มครับปู่โสมครับ ตอนนี้ชื่อตอนว่าปู่โสมนะครับบทและกำกับซีรีส์โดยคุณปัฐาทองป่านนะครับเริ่มต้นด้วยเสียงของเสี่ยคนหนึ่งกำลังจะเดินเข้าที่บ้านหลังนึงนะพี่คนนี้เขาจะเป็นตัวประกอบแบบหลายๆเรื่องเลยเออเป็นตัวประกอบแบบใส่สร้อยเส้นใหญ่มากเลยอ่ะจอดลงจอดรถแล้วก็คุยโทรศัพท์เดินเข้ามานะซึ่งบ้านหลังนี้ที่เสี่ยมาปุ๊บเราจะเห็นป้ายบอร์ดอันแรกเลยเขาเขียนว่าพ่อปู่โสมฤาษีรับรักษาโรคทุกชนิดเราจะเห็นคำว่ามีเรื้อรังมีสมุนไพรบำบัดมะเร็งใช่ไหมน่าจะเล็งแหละเออเล็งละมะเร็งเลยสุดท้ายโรคกระดูกหัวใจปวดท้องปวดหัวเรื้อรังแก้คุณไสยบล็อกนี้เป็นบล็อกที่ขนาด พี เอ็กซ์ ของตัวหนังสือเนี่ยคือแบบแม่งเบิ่มเบิ่มแม่งใหญ่มากเหมือนเขาว่าเขาจะโฟกัสไอ้สิ่งเนี้ยนะเออแต่ว่าไอ้บล็อกเนี้ยมันเป็นบล็อกที่แบบเออคลินิกหรือว่าทางการแพทย์ทั่วไปสามารถรักษาได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้บล็อกล่างเนี่ยคือทางการแพทย์ทั่วไปคือไม่สามารถรักษาได้อยู่แล้วเท่ากับว่าเราสามารถตีความได้ว่าไอ้บล็อกสุดท้ายที่มีเรื่องของการใช้ศาสตร์คุณไสยเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่เขารักษาไอ้ด้านบนนี้ด้วยถูกไหมถ้าเกิดว่าคิดแบบป้ายโปรโมทบ้านหลังนี้แบบละเอียดละเอียดเลยนะสรุปคือทั้งหมดที่กล่าวมาบนบล็อกที่หนึ่งเนี่ยมันถูกแก้ไขโดยคุณไสยข้างล่างนะแก้คุณไสยนั่นแหละอ่ะทีนี้เสี่ยคนนี้ก็เลยเข้าไปเขาน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับจากนั้นคือลูกสาวของบ้านก็เดินออกมาครับเขาชื่อว่าว่านนะแล้วก็พาลุงมาที่ตำหนักเออลุงคะลุงนัดไว้ใช่ไหมคะกี่โมงกี่โมงเงี้ยเช็คชื่อว่าจองแล้วนะทีนี้ผมอยากให้ทุกคนดูซีนนี้ครับซีนนี้เป็นซีนที่เราศึกษาอะไรได้ค่อนข้างมากเกี่ยวกับอาจจะแค่รองเท้าวางอยู่หน้าบันไดใช่ไหมแต่ผมว่ามันเป็น symbolic หนึ่งไว้ที่สื่อเห็นว่าคนในตำหนักที่มาหาแต่จะปู่ฤาษีเนี่ยคือแบบเยอะ มากๆจากจำนวนรองเท้าที่วางอยู่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนมาจริงไม่ควรจะแบบสองสามคู่ใช่ไหมแต่นี่คือแบบมาเยอะมากแสดงว่าต่อคิวเรียนการรักษานะอีกมุมนึงผมคิดว่ามันแสดงถึงความเชื่อของตัวปู่โสมได้ว่ามีคนศรัทธามากมายขนาดนี้จากจำนวนรองเท้าแค่ซีนนี้ซีนเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นการมองที่แบบเออก็แค่รองเท้าละมั้งแต่จริงๆคือก็คนไปสถานที่นั้นเยอะแสดงว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ต้องต้องมาสถานที่นี้ถูกไหมพอเสี่ยคนนี้เดินเข้ามาปั๊บก็จะเห็นคนลายล้อมร่างทรงคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะทุกคนใส่เสื้อสีซีดหมดเลยมีทั้งขาวมีทั้งดำมีโทนเนี้ยแต่ว่าจะมีอยู่คนเดียวที่เด้งขึ้นมาคือสีแดงเพราะว่าตัวหนังก็อยากให้เราโฟกัสแค่ชุดสีแดงนะว่าอันนี้คือแบบมีเจ้าพ่อมีอิทธิฤทธิ์อะไรทำนองนั้นเสี่ยสงสัยว่าอ้าวแล้วใช้คำว่าปู่ฤาษีทำไมร่างทรงเป็นผู้หญิงล่ะโอ้ยตอนนี้ปู่ยังไม่เข้าเดี๋ยวปู่พอเข้าปุ๊บเสียจะเป็นผู้ชายเออเสียจะเป็นผู้ชายนะจากนั้นคือร่างทรงเนี่ยครับเขาก็หันหน้าไปแบบบูชาหัวปู่ฤาษีเนี่ยแล้วเธอก็เริ่มทำพิธีเรียกปู่โสมเข้าร่างครับแล้วก็มีลุงคนหนึ่งบอกว่าปู่โสมฤาษีจะประทับทรงแล้วเงียบๆหน่อยปู่โสมถามคนที่มาหาว่าเขาเป็นอะไรมาเออแล้วก็ทำหน้าแบบเป็นผู้ชายแบบนักเลงนักเลงก่อนนะเออเพื่อนข้างๆก็บอกว่าเอ้ยพอพอดีเขาปวดท้องกระทันหันเลยนะครับไปหาหมอมาตั้งหลายทีแล้วแต่หมอรักษาไม่หายไปหาหมอแบบแผนสถานแบบแพทย์เลยนะความเป็นแพทย์เลยอะไปหามาแล้วแต่ไม่หายก็เลยมาพึ่งด้านนี้นะปู่โสมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันมีเมียแค้นมันอยู่เครียดแค้นมันอยู่ทุกวันนี้แหละปู่โสมก็เลยเรียกเข้ามาหาใกล้ๆจากนั้นคือเขาก็เริ่มทำพิธีครับแล้วก็รูดมีดกับมือตัวเองรูดมีดป้าเข้าไปนะแล้วพอเอามือเปื้อนเลือดจับไปที่หัวปั๊บชายคนนั้นก็เริ่มคลุ้มคลั่งครับปู่โสมก็เลยให้เพื่อนจับเขาหันหลังแล้วปู่โสมก็เอาของมีคมเนี่ยค่อยๆไล่ไปตามหลังนะและซึ่งมันก็อาจจะมีการเข้าเนื้อนะจริงๆคือมันควรจะเข้าเนื้อเนาะหลังจากนั้นคือผู้ชายคนนั้นครับก็อ้วกเป็นของเหลวสีดำออกมาครับถ้าตามความเชื่อบ้านเรานะคือของคุณไสยมันก็เป็นสีดำถูกไหมเพราะการบ้วนอะไรออกมาแล้วความเป็นสีดำมันก็เป็นสีที่แบบว่ามันลึกลับมันมนต์ดำมันของขลังอะถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเราอาจจะคิดว่าเออมันก็แค่เลือดละมั้งอะไรประมาณนี้แต่พอเป็นสีดำปั๊บเฮ้ยมันไม่ใช่เลือดนี่หว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มันดำๆทะมึนทะมึนนะอารมณ์นี้คือทุกคนเห็นว่าโอ้โหโหปู่ปู่โสมช่วยเขาเอาไว้ปู่โสมช่วยเขาเอาไว้หลังจากนั้นคือคนคนนี้พอดูเหมือนอาการดีขึ้นนะก็เลยหันหลังแต่ปรากฏว่าด้านหลังไม่มีรอยมีดกรีดนะครับมีดกรีดที่เมื่อกี้ที่ด้านหลังที่มันมีเลือดออกมาเฮ้ยทำไมไม่มีรอยแผลเลยอิทธิฤทธิ์ของปู่โสมอีกแล้วนะต่อมาคือลุงคนนี้ที่เหมือนเป็นผู้ช่วยนะกระซิบกระซิบบอกผู้หญิงคนหนึ่งแบบหยิบตา เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยตามแผนตามแผนพอผู้หญิงคนนั้นเห็นปั๊บก็เลยพูดออกมาว่าโอ้ท่านปู่โสมศักดิ์สิทธิ์จริงๆท่านปู่โสมศักดิ์สิทธิ์จริงๆถ้าเราดูโครงสร้างของตอนนะครับเท่ากับว่าหนังดำเนินมาประมาณสิบนาทีเนี่ยเขาเฉลยเลยนะว่าปู่โสมคนนี้คือเป็นของปลอมคือเขาต้องการให้คนดูรู้เลยว่าเออสิ่งที่คุณกำลังดูตอนนี้คือมันไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ของปู่โสมจริงๆแต่ว่ามันเป็นของปลอมเว้ยเพราะว่ามีการกระซิบกระซาบกันให้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นหน้าม้าเนี่ยพูดขึ้นมาซะว่าปู่โสมมีอิทธิฤทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยเพื่อเป็นประโยคให้ทุกคนที่อยู่ในเคหะที่เนี้ยคือคล้อยตามนะเท่ากับว่าตอนนี้เขาจะเล่นเรื่องของการหากินกับความ เชื่อแน่นอนเพราะว่าเขาเฉลยไปให้คนดูรู้แล้วว่าต่อจากเนี้ยไม่ว่าจะอิทธิฤทธิ์ของปู่โสมอะไรก็ตามอะที่คุณเห็นนะมันเป็นของปลอมถูกไหมโอเคคนดูรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้คือของปลอมนะแต่ว่าเสี่ยคนนี้ไม่รู้ครับว่านก็เลยเล่าให้เสี่ยฟังว่าอ๋อไอ้คนเนี้ยเหมือนเขาก็เมียของเขานั้นเพิ่งตายไปพอหลังจากตายไปปุ๊บผัวน่ะป่วยเลยปู่โสมก็เลยมองเห็นว่าเมียน่าจะเครียดแค้นอะไรบางอย่างกับผัวคนนี้มั้งแล้วคนที่โดนทำพิธีเนี่ยเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งด้วยนะแต่ว่าเขาไม่เชื่ออาการก็เลยแย่ลงและว่านก็ถามเสี่ยว่าเสี่ยเออเนี่ยเสี่ยที่มาในวันนี้ไงเออรู้สึกว่าเมียเสี่ยก็เพิ่งตายไปใช่ไหมเป็นการผูก story กันกับสิ่งที่เห็นนะว่านเล่นกับความเชื่อของเสี่ยคนนี้เพราะเคสตัวอย่างเนี่ยอยู่ข้างหน้าให้เสี่ยเห็นแล้วแล้วถ้ายิ่งเป็นคนที่มีความเชื่อด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ยากที่จะคล้อยตามถูกไหมอันนี้ผมแอบคิดนิดหนึ่งว่าสมมุติว่าเออวงการธุรกิจของการล่าความเชื่อของคนแล้วก็เอาเงินของคนนั้นที่เชื่อมาเยอะๆเนี่ยสมมุติว่าสมมุติว่านะตำหนักตำหนักหนึ่งเปิดขึ้นมาปั๊บต้องการสร้างเหตุการณ์ให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงอะสมมติว่าวันนี้ setting ปุ๊บเนี่ยฉากละครเหล่านี้คือเออเมียผมตายไปแล้วพอเมียตายปั๊บผมป่วยเลยไอ้ลุงคนนี้ที่มารักษาแล้วโอ้มาเป็นสีดำน่ะทุกอย่างคือ setting เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายไปหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะอันนี้ผมคิดเล่นในมุมมองทางการตลาดของสายนะคือ setting ละครนี้ปุ๊บแล้วใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ setting ละครเนี้ยหยิบมาในวันนี้รวมกันให้หมดปั้งแล้วก็ดูเพื่อเพิ่มความคล้อยตามและความเชื่อแบบนี้ผมว่ามันก็น่าจะได้ผลเหมือนกันนะเสี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องเมียเพราะว่าตัวของตัวละครว่านเนี่ยเขาก็พูดออกมาว่าเออเมียเสี่ยเพิ่งตายไปไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยมันพอเหมาะพอดีกับคนที่มาพึ่งรักษาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยแล้วแสดงละครให้เสี่ยเห็นแบบชัดเจนมากๆมันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะอ่ะต่อมาครับเนื้อเรื่องครับจากนั้นคือเสี่ยคนนี้ก็ซื้อน้ำมนต์แบบยังไม่รักษาแล้วงั้นเดี๋ยวขอซื้อน้ำมนต์ไปลองก่อนแล้วกันนะซื้อน้ำมนต์ไปจำนวนหนึ่งแล้วก็หิ้วถุงกลับบ้านมันจะมันเยอะมากถ้าเกิดว่าเราดูจากฝานี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่น่าจะมีด้านไหนมันเนี่ยมันตรงตรงนี้มันตรงๆนะเนี่ยอ่าน่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้น่าจะห้า หกละมั้งประมาณหกขวดอะซึ่งราคาขวดเราไม่รู้แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราคิดดีๆเนี่ยเราลองตั้งคำถามกับตัวเองได้สมมุติว่าเราไม่เชื่อเราจะซื้อน้ำมนต์จากตำหนักเนี้ยไปกี่ขวดถ้าอยากจะลองจริงอะคือขวดสองขวดก็พอแล้วมันก็ก็ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่นะมาสองขวดก็ได้แต่นี่คือแบบห้าหกขวดนั่นแสดงว่าความเชื่อของเสี่ยคนนี้มันมีเพิ่มมากขึ้นนะเว้ยถึงแม้ว่าจะยังไม่อยากรักษาพิธีกรรมในวันนี้แต่คือกวาดน้ำมนต์ไปแล้วประมาณ ห้าถึงหก ขวดนะแล้วก็ภายในคืนนั้นเองครับหนังก็เฉลยว่าที่บ้านของว่านอะ setting หมดเลยมีการดูดสลงสลิงดูดบางอย่างที่ทำเหมือนเลือดนะเออเรื่องของเลือดปลอมอ่ะผมเคยเจอวิธีหนึ่งไว้ที่จะทำให้เลือดปลอมมันเหมือนจริงที่สุดคือเฮลบูบอยผสมกับกาแฟเออกาแฟมันจะทำให้เฮลบูบอยมันไม่แดงสดจ๋าๆเว้ยมันจะเข้มๆแล้วมันก็มีความเหนียวของเฮลบูบอยอยู่แล้วอ่ะมันจะเหมือนเลือดประมาณหนึ่งแล้วก็ผสมน้ำไปนิดหนึ่งอันนี้ตั้งแต่เด็กเลยมั้งเหมือนเราจะแสดงละครแล้วมันก็มีคนแบบเออเนี่ยลองเอาเฮลบูบอยผสมกับกาแฟดูสิผงกาแฟนะไม่ใช่กาแฟชงนะผงกาแฟผสมเฮลบูบอยแล้วผสมน้ำนิดนึงมันจะเหมือนเลือดจริงๆมากอ่ะเอาเป็นว่าบ้านของว่านไม่รู้ใช้วิธีไหนแต่ก็ว่าก็ดูดเลือดปลอมขึ้น syringe ปื๊ดขึ้นมานะทั้งหมดนี่คือการแหกตาที่มีการทำเลือดปลอมขึ้นมาแล้วไอ้เลือดที่พ่อปู่กรีดมือแล้วมันมีเลือดติดเนี่ยคือมีดเนี่ยมันมีปุ่มกดที่จะสามารถกดปุ๊บน้ำเลือดมันจะไหลออกมาแล้วก็ปาดมาตามมือเงี้ยคือเป็นการ setting อุปกรณ์ด้วยเช่นกันนะแล้วเราก็จะเห็นฉากการจ่ายเงินแบบเอ้ยเนี่ยไปนี่คนนี้วันนี้เล่นดีมากวันนี้เล่นดีมากจ่ายเงินให้หน้าม้าทั้งหมดนะครับแล้วลุงคนนี้ก็คือพ่อของว่านนะลุงผู้ช่วยคนนี้เท่ากับว่าธุรกิจนี้มีปู่โสมเป็น แม่ แล้วก็มีคนนี้เป็นพ่อ และตัวลูกคือไปรับแขกด้านนอก คือทำเป็นวงจรอุบาทธุรกิจนะ แต่เธอมองว่ามันก็ไม่ต่างจากหลอกคนอื่น ซึ่งตัวว่าเขารู้สึกว่าเออที่ทำอยู่มันก็ไม่ค่อย work เลยว่ะอะไรคืออยากจะออกจากวงจรนะแต่ว่าพ่อแม่ทำอยู่แล้วทำยังไงอะเป็นเด็กมปลายพ่อแม่ส่งเรียนอะไรเงี้ยวันต่อมาครับว่านจะไปโรงเรียนนะแม่ฝากซื้อยาแก้ปวดหน่อยแม่ฝากซื้อยาแก้ปวด เพราะว่าหนังให้เห็นนะครับว่าไอ้น้ำมนต์ที่ผสมลงไปเนี่ยเนี่ยมันคือพาราเว้ยพาราคือหลายๆคนอาจจะเชื่อว่ามัน everything ในการรักษาแก้ปงแก้ปวดหายคงหายไข้ใช่ไหมไอตัวบ้านของว่านเนี่ยก็เลยไปซื้อพารามาเยอะๆมาบดมาบดแล้วก็ใส่ในน้ำมนต์เพราะว่าบางคนเขาแค่ป่วยทางร่างกายนิดหน่อยแล้วก็สภาพจิตไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพอแล้วน้ำมนต์ไปเป้าที่ผสมยาพาราแล้วพอยาพารามันทำงานถูกกับโรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ยปวดหงปวดหัวหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วมันหายโอ้น้ำมนต์ของพ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช่จริงๆคือผสมยาพาราลงไปนะแล้วเพื่อความน่าสนใจเพื่อความขลังของตัวน้ำมนต์มีการใส่เส้นผมลงไปด้วยอันนี้คือแค่เห็นจากขวดเออ ขลังเนี่ยคือก็ไม่กล้ากินมันผมใครก็ไม่รู้นะคือใส่เส้นผมไปเพื่อเพิ่มความขลังเพิ่มความแบบไม่ใช่น้ำธรรมดาได้คือน้ำของเส้นผมสักอย่าง something มี fact อย่างหนึ่งผมดูมาถึงตรงนี้แล้วผมตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราเอายาเม็ดไปละลายน้ำอ่ะฤทธิ์ของยามันจะลดลงหรือเปล่าวะผมพบกับข้อมูลที่ว่ายาบางชนิดนะครับเมื่อมีการทำในรูปแบบยาที่เปลี่ยนไปแทนที่จะกินเป็นเม็ดแต่มันโดนละลายน้ำไปนะอาจส่งผลทำให้ยาดังกล่าวเสื่อมสภาพได้นะครับเมื่อเจอสภาวะกรดในกระเพาะจึงอาจทำให้ยาไม่ได้ประสิทธิภาพในการรักษาเท่าที่ควรนะครับหรือว่าบางชนิดเนี่ยที่ค่อยๆปลดปล่อยตัวยาออกมาเนี่ยมันจะเจือจางลงนั่นแหละและมีตัวยาบางตัวที่โดนน้ำปุ๊บฤทธิ์ยามันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นยาชักครับเมื่อนำไปละลายน้ำเนี่ยทำให้รูปแบบของการออกฤทธิ์ยามันเสียไปจากเดิมเนี่ยจึงทำให้ยาเนี่ยถูกปลดปล่อยออกมามากเกินไปนะครับจนอาจทำให้เกิดระดับยาสูงเกินพิเศษก็เป็นได้และไม่สามารถควบคุมอาการชักได้ตามระยะเวลาที่ต้องการครับสรุปคือยาน้ำถูกออกแบบมาก็คือกินแบบน้ำยาเม็ดถูกออกแบบมาก็คือกินแบบเม็ดแต่ว่าในเรื่องนี้คือเอายาพารามาละลายน้ำเนี่ยอาจจะต้องผสมยาพาราเยอะประมาณนึงหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าบ้านของว่านทำแบบนี้มาแล้วมันมีคนหาแล้วเขายังทำอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็แสดงว่ามีคนหาจากน้ำมนต์ของเขาจริงๆนะทีนี้หนังให้เห็นว่าตอนที่ว่านอยู่โรงเรียนเนี่ยคือก็เป็นผู้หญิงที่ popular ประมาณหนึ่งแต่ว่า popular ในเชิงที่แบบว่าเออมีเพื่อนนะปรึกษาว่าเออเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยปวดหงปวดหัวแฮะบ้านเธอทำตำหนักปู่โสมไม่ใช่เหรอเออลองไปปรึกษาหน่อยสิกินยาก็ไม่หายอะไรทำนองนะคือจะป๊อปในทางฝั่งนี้มากกว่านะเพราะว่าบ้านของว่านเนี่ยทำให้ตัวเธอเนี่ยดูน่าเชื่อถือที่โรงเรียนไปด้วยบางคนมาปรึกษาเรื่องอาการปวดท้องปวดเล็กปวดหน่อยอะไรเงี้ยเออดูลายมือเรื่องโชคชะตาให้หน่อยสิเป็นยังไงบ้างนะซึ่งเราจะเห็นว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะเว้ยเพราะมันสามารถหลอกคนได้จริงปริมาณความเชื่อเยอะปริมาณความคล้อยตามมันก็จะเยอะตามนะทำให้คนบางคนไม่ยอมไปหาหมอเพราะว่าเขาศรัทธาในสิ่งที่แบบรักษาแบบมนต์ดำคุณไสยอย่างเงี้ยมากกว่านะมันเป็นเรื่องที่ดูเข้าถึงง่ายกว่างั้นแล้วมันดูขลังกว่าด้วยเท่ากับว่าเวลาจะเชื่ออะไรต้องเชื่อถูกทางด้วยนะครับถัดมาวันต่อมาครับระหว่างที่ว่านกำลังจะเข้าโรงเรียนครับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาดักเจอซึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเชอรี่ครับเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ห้องข้างกันเออแบบนัดเจอหน่อยวันนี้ไม่ได้มาโรงเรียนแล้วก็ใส่ชุดแบบอยู่บ้านมานะว่านอธิบายว่าเชอรี่เนี่ยเป็นคนแบบว่า ชอบกับผู้ชายคนนู้นคนนี้บ้างวันๆไม่ค่อยตั้งใจเรียนแล้วก็คิดว่าตัวเองน่ะอยู่เหนือคนอื่นชอบตบตีกับเพื่อนคนอื่นนะว่านก็เลยอธิบายว่าไอ้คนแบบเนี้ยหลอกง่ายที่สุดเวลาเกิดปัญหาจะ panic มากๆเว้ยซึ่งเชอรี่วันนี้ก็มาหาว่านจริงๆเพราะตอนนี้คือเชอรี่ปวดท้องมากๆแล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยหลอนๆเหมือนโดนผีหลอกยังไงก็ไม่รู้แฮะช่วงนี้ว่านก็เลยถามเธอว่าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาบ้างไหมแต่เชอรี่ก็ไม่ยอมตอบตรงว่าเออก็เหมือนแบบอ้ำอ้ำอึ้งๆอ่ะแบบไม่กล้าตอบนะว่านก็เลยถามแฟนเชอรี่ว่ารู้เรื่องนี้ไหมซึ่งเหมือนว่านก็เดาออกว่าเชอรี่น่าจะท้องแล้วก็ไปทำอะไรบางอย่างมานะว่านก็ถามว่าเออแล้วแฟนเธอรู้เรื่องนี้ไหมเนี่ยแต่เชอรี่ก็รู้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนตอบอ้อมๆเลยนะและก่อนหน้านี้เนี่ยว่านเคยเห็นว่าเชอรี่เนี่ยปวดท้องหนักมากตอนเรียนไว้เลยเข้าห้องน้ำไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เชอรี่ทะเลาะกับแฟนนะก่อนจะแยกจากกันเนี่ยว่านถามเชอรี่ว่าเออที่เธอบอกว่าโดนผีอำเนี่ยเป็นผีเด็กใช่ไหมอ่าฮะเชอรี่ก็เลยสงสัยว่าเอ้ยแล้ว รู้ได้ยังไงอ่ะอ่าฮะรู้ได้ยังไงใช่ไหมหลังจากนั้นคือทั้งสองคนก็แยกกันว่านก็เลยเปิดเฟซของเชอรี่ดูแล้วก็พบว่ามึงไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหมรู้สึกว่ามีเวลาเล่นเฟซน้อยลงประโยคที่ว่ามึงไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยนะมันมัน <laughs> มันคิดได้ทางเดียวจริงนะมันจะเป็นอะไรวะมึงไม่คิดจะรับผิดชอบหมายถึงว่าไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ทำการบ้านมันก็ไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ปัญหาที่มันต้องเอามาคิดหรือว่าคิดอะไรขนาดนั้นนะคำว่าไม่รับผิดชอบมันจังหวะนี้คือมันน่าจะเป็นการตั้งครรภ์ใช่ไหมซึ่งจุดนี้มันทำให้เราเห็นว่าตัวว่านเนี่ยเป็นผู้หญิงที่จับปัญหาของคนอื่นได้เก่งมากนะเหมือนเป็นตัวสแกนเนอร์ให้กับพ่อแม่แล้วก็เหมือนชักชวนลูกค้าเข้าบ้านอีกทีนึงอะเพราะว่าเธอเดาออกใช่ไหมว่าเชอรี่น่าจะตั้งครรภ์แล้วก็ไปทำอะไรมาพอว่านรู้ปั๊บว่านก็เลยใช้จังหวะเนี้ยหลอกเชอรี่ไว้ให้เชอรี่รู้สึกว่ามันมีบางอย่างวิญญาณบางอย่างเนี่ยมันตามเธออยู่ทางที่จริงๆแล้วเนี่ยว่านกำลังจะหลอกเชอรี่ด้วยข้อมูลที่ตัวเองมีเพราะว่าเชอรี่ตั้งคำถามว่าเอ้ยนี่เธอรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นผีเด็กอะไรวะเนี่ยนะผมว่านะการหลอกอะไรแนวๆนี้เนี่ยจุดสำคัญที่สุดนะคือแบบจุดแกนกลางน่ะมันคือผู้ที่จะหลอกเนี่ยจะต้องรู้ว่าผู้ที่จะถูกหลอกเนี่ยเขามีปัญหาอะไรในใจอยู่เว้ยทุกเคสนะครับมันจะมีแกนหลักของมันอยู่มันจะเป็นแกนตรงกลางนะเช่นว่ารู้ว่าเชอรี่ตั้งครรภ์มาแล้วก็ไปทำคลินิกเถื่อนมาใช่ไหมโอเคว่านจับจุดเจอแล้วทีนี้มันก็เหลือไหลต่อ improvise ต่อว่าเออวิญญาณที่เธอเห็นเป็นผีเด็กใช่ไหมล่ะซึ่งว่านก็เดาถูกเพราะปัญหาในแนวนี้มันผู้หญิงปวดท้องเข้าห้องน้ำมึงก็ไม่รับผิดชอบเลยใช่ไหมมันมันง่ายมากดูจากสภาพแวดล้อมของเนื้อเรื่องของผู้ที่จะถูกหลอกคือแบบโอเคผีที่เจอผีเด็กใช่ไหมจบเลยแบบเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะโอ้โหยิ่งเข้าแก๊ปเลยนะวันต่อมาคือเชอรี่มาที่ตำหนักปู่โสมครับเพราะว่าว่านแนะนำมานะปู่โสมบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยโดนของมานี่หว่าเธอเนี่ยจากนั้นคือปู่ก็ทำพิธีครับเหมือนกับที่ทำในเคสแรกเลยมีการลูดมีดปั๊บโอ้โหปู่ท่านปู่ยอมเสียสละเลือดตัวเองในการกรีดมีดเพื่อรักษาเราอะไรเงี้ยจุดนี้ลืมมองว่ามันก็เป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือเหมือนกันนะปู่โสมเอาไข่ครับนี่เอาไข่มาลูบๆไอ้พิธีเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาไข่เอาไข่มาลูบท้องเชอรี่ครับและพอต่อออกมาปั๊บในนั้นมันมีเส้นผมอยู่โอ้วิธีนี้ทำยังไง ก็คือการหยอดเส้นผมตอนแรกที่แบบหย่อนใส่เนี่ยอาจจะเอาใช้วิธีเดียวกับไข่ทรงเครื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะกับหยอดเส้นผมลงไปนะต่อมาแล้วก็เจอเส้นผมอะไรเงี้ยซึ่งพิธีเนี้ยผมไปเจอมามันเรียกว่าพิธีกรรมเรียกดอกนะเออเขาใช้คำว่าเรียกดอกอะคือไข่ครับเปรียบเสมือนชีวิตใช่ไหมการเกิดความอุดมสมบูรณ์มักจะอยู่ในความเชื่อหลากหลายแขนงมากการบูชาไข่ไข่ต้มร้อยฟองอะไรวันนี้ไข่ไก่เลยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการถอนมนต์ดำหรือว่าทำพิธีไหว้ของขลังอะไรประมาณนี้ด้วยซึ่งการถอนของด้วยไข่ครับเรียกว่าการเรียกดอกเป็นวิธีการตามตำราไสยศาสตร์ของเขมรนะครับเป็นการใช้ไข่มาลากไปมาบนร่างกายของผู้ที่โดนของเพื่อถอนของออกมาที่โดนโดยไม่รู้ตัวครับแล้วตอนที่ไข่ต่อออกมาปั๊บบางทีก็มีเลือดผสมมาด้วยบางทีก็มีคราบสีดำๆเหม็นๆออกมาบางทีก็มีเส้นผมหรือว่าตะปูนะต่อมาปุ๊บนี่ไงไข่เนี่ยมันดูดของออกมานะตามคำว่าเรียกเนี่ยเรียกลอลิงนะครับในภาษาเขมรนั้นหมายถึงว่าลากหรือว่าการลากออกมานะและคำว่าดอกหมายถึงการถอนออกนะครับคือการเรียกดอกนะซึ่งมุมมองของคนดูตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าตำหนักนี้คือมันปลอมเรื่องของไข่ก็อาจจะเอาผมใส่เข้าไปอะไรมาเนี้ยแล้วก็เห็นว่าทั้งหมดมันคือเรื่องเฟกทั้งหมดเลยและจะรู้สึกสงสารเชอรี่ที่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่โดนเพื่อนตัวเองหลอกมาเพื่อเข้ามาอยู่ในวงจรธุรกิจของพ่อแม่ของตัวเองเว้ยปู่โสมบอกว่าอ๋อนี่คือวิญญาณเด็กนะที่หลอกแกแต่นี่คือวิญญาณเด็กอันนี้ Data อาจจะมาจากทางฝั่งว่าว่าเออเนี่ยน่าจะไปทำทงทำอะไรมาเรื่องทำแม่ถ้าเกิดว่าพูดได้น่าจะพูดเรื่องของวิญญาณเด็กนะเพราะว่าเขาเคยถามว่าเอ้ยรู้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้แม่และเด็กคนเนี้ยที่มีความคิดแค้นอ่ะอยากให้แม่เขาเนี่ยเสียชีวิตไว้ปู่โสมก็เลยต้องการใช้น้ำมนต์ของปู่นะอ่านี่เอาลองไปดื่มดูนะซึ่งเชอรี่จะหายจากอาการเหล่านี้ได้ง่ายมากๆนี่คือการถอนของในน้ำมนต์นี่มีเส้นผมเหมือนเดิมนะครับปู่โสมบอกว่าน้ำมนต์เนี่ยรักษาได้ทุกโรคโดยเฉพาะโรควิญญาณร้ายที่ตามรังควานอยู่และบอกว่าถ้ากินน้ำมนต์นี้เนี่ยไม่เกินอาทิตย์หรอกหายแน่นอนไม่ต้องกลับมาหาปู่อีกแล้วนะเชอรี่ตอนแรกคือก็คือลังเลแล้วมันกินไม่ลงอะมันเป็นน้ำมนต์ก็จะไหมแต่สุดท้ายคือก็ซื้อก็ได้ค่ะสักขวดหนึ่งเอาไปลองดูอาทิตย์หนึ่งนะซึ่งฉากต่อมาเป็นฉากที่ว่านเหมือนเอาของคุณใส่ที่คุณครูเขาสั่งเนี่ยเออเอามาให้เว้ยแต่จู่ๆเนี่ยด้านนอกก็มีเสียงดังขึ้นมามันเป็นเสียงของเชอรี่ครับที่กำลังอ้วกอยู่ที่ระเบียงนะคือเนี่ยผ่านมาเกือบอาทิตย์ละเชอรี่อาการไม่ได้มีอาการดีขึ้นเลยเว้ยและหลังจากที่วันที่ไปหาปู่โสมายิ่งแย่ลงซะด้วยซ้ำแล้วก็โรงเรียนก็คือไม่ค่อยมาละเหมือนเชอรี่ป่วยหนักมากนะวันนั้นครับหลังจากที่ว่านกลับมาจากที่โรงเรียนครับเธอได้ยินเสียงกรี๊ดออกมาจากบ้านตัวเองพอเข้าไปดูปั๊บก็เห็นพ่อแม่กำลังตีเคี่ยนเชอรี่อยู่นะคือแบบตีแรงมากคือเหมือนหวดไล่วิญญาณแบบผีแบบตีแบบหลังน่าจะเป็นรอยอ่ะเออเพราะแกล้งว่าจะไล่ผีให้เชอรี่ซึ่งตัวว่านรู้ดีว่านี่มันคือการแสดงนะและหลังจากที่ปู่โสมเนี่ยให้เอาธูปสิบเก้าดอกออกมาปั๊บและก็ทิ่มไปที่กลางหลังของเชอรี่คือแบบมันรุนแรงมากๆเว้ยคนดูไม่เคยลืมว่านี่คือการแสดงละครนะคือการปักธูปลงไปแล้วอืมก็ทิ่มลงไปแล้วคือมันก็เจ็บจริงอ่ะแล้วคนที่ถูกปักมันก็ไม่ใช่นักแสดงแทนหรือว่าหน้าม้ามันคือเพื่อนของว่านเองนะคำถามคือธูปสิบเก้าดอกมันมีอยู่จริงๆไหมนะครับปกติเราจะเห็นว่าไหว้ธูปหนึ่งดอกไหว้ผีไหว้เก้าดอกก็คือไหว้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ธูปสิบเก้าดอกตามความเชื่อครับปกติทางบ้านเรานะการจุดธูปสิบเก้าดอกครับคือการจุดบูชาเทวดาทั้งสิบทิศครับและสามารถเสริมชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ด้วยเช่นกันนะครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ธูปสิบเก้าดอกเพื่อการไล่ผีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูความหมายเมื่อกี้คือมันเป็นการเสริมดวงชะตาใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าหนังพยายามสื่อว่าไอเนี่ยมันคือครอบครัวที่แบบเซตขึ้นมามั่วๆธูปสิบเก้าดอกมันไม่มีใครรู้แบบเออสิบเก้าดอกจริงมันเอาโชคชะตาไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยแต่พิธีกรรมนี้มันมั่วมาตั้งแต่แรกนะครับมัน fake ไปสร้างความเชื่อว่าธูปสิบเก้าดอกนี่คือแบบมันเป็นวิธีการไล่ผีที่มันรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะซึ่งบ้านหลังนี้มันก็ม่วงจริงนะตัดมาที่คืนนี้ครับระหว่างที่แม่ว่านกำลังนั่งนับเงินอยู่โอ้วันนี้รายได้ดีตุ๊บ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 ไปเสียงแบงก์กรีดฟึบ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 ไปนะว่านถามแม่บางอย่างครับแม่ที่ทำไปวันนี้เนี่ยกับเชอรี่เนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเกินไปหน่อยเหรอแม่ก็บอกว่าเฮ้ยนี่ถ้าไม่เล่นใหญ่เนี่ยแล้วใครมันจะเชื่อแล้วดูสีหน้าแม่คือใครมันจะเชื่อเออถ้าไม่เล่นใหญ่เนี่ยแล้วแม่ก็บอกว่านว่าเนี่ยเดี๋ยวเชอรี่ก็หายป่วยเองแหละแต่ว่านบอกว่าเนี่ยแม่เชอรี่ที่โรงเรียนอาการแย่ลงทุกวันเลยนะไม่มีท่าทีว่าจะหายนะแม่หนูว่ายาแก้ปวดที่เราผสมไปมันน่าจะไม่ได้ผลกับเชอรี่หรือเปล่าแม่แต่แม่ว่านก็บอกครับว่าคนพวกนั้นเนี่ยแค่คิดไปเองว่าตัวเองป่วยจริงคือก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่แต่จริงคือเชอรี่ก็คือป่วยจริงนะไม่ความป่วยของเชอรี่คือไม่ได้คิดไปเองมันไม่ใช่อาการทางจิตนะเว้ยตำหนักของเราเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยสบายใจและเดี๋ยวพวกนั้นเนี่ยก็จะหายป่วยไปเองแต่สภาพร่างกายไงไม่ใช่กินผมคนผสมยาพาราแล้วมันจะหายไงแม่แล้วแม่ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเรื่องเชอรี่เนี่ยแม่จัดการเองแล้วก็หยิบซองเงินจากว่านไปนะตรงนี้เห็นชัดแล้วว่าอีวงจรธุรกิจของทางฝั่งครอบครัวนะคือตัวละครแม่คือแม่ไม่รู้สึกผิดเลยสักนิดเว้ยแล้วยังหาเหตุผลว่าตัวเองเนี่ยทำดีอยู่ทำถูกที่รักษาสภาพทางจิตของเราเพียงแต่วิธีการของเรามันอาจจะดูหลอกแต่ว่าพอเขากลับไปหลายๆคนส่วนใหญ่เขาก็หายกันแต่เชอรี่คือส่วนน้อยไงเออถ้าตอนที่แม่บอกจะจัดการเองเนี่ยแล้วหยิบเงินจากว่านมาเนี่ยคือเห็นว่าเนี่ยไม่ต้องยุ่งหรอกถ้าเกิดว่าเราสรุปตีความประโยคนี้นะคือแบบลูกไม่ต้องยุ่งหรอกเดี๋ยวกูจัดการเองเออก็ดึงเงินไปไม่ต้องยุ่งอยู่เฉยไปเรียกแขกเข้าบ้านมาเหมือนเดิมสื่อไปในว่าสิ่งที่เธอสนใจไม่ใช่อาการของคนที่มารักษาแต่เป็นเงินตรงนี้เท่านั้นนะคือคือธุรกิจวงจรอุบาทนี่แหละจากนั้นตอนที่ว่ามาที่โรงเรียนปั๊บดักเจอว่านะว่าเนี่ยทำไมยังไม่หายสักทีทำตามขึ้นไม่เคยดีขึ้นเลยเนี่ยน้ำมงน้ำมนต์ก็กินหมดแล้วทำตามทุกอย่างแล้วไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแต่ว่านก็พยายามปฏิเสธว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะเชอรี่ใจเย็นๆนะซึ่งเชอรี่ก็เหมือนแบบมีความหวังนะเออมันจะหายจริงใช่ไหมว่านก็โกหกไปครับใช่เดี๋ยวเชอรี่จะหายเองนะใจเย็นๆนะทำตามที่แม่เราบอกไปเรื่อยๆนะต่อมาครับเชอรี่มาที่โรงเรียนนี้และคืออาการโคตรโทรมคือแบบแย่ลงมากๆเว้ยซึ่งระหว่างที่ว่านเรียนอยู่นั่นเองนะคือห้องข้างเป็นการโวกเวกโวยวายจนทุกคนวิ่งไปดูแล้วก็พบว่าเชอรี่นั้นเ, เสียชีวิตในห้องเรียนไปแล้วครับหนัง flashback มาให้เราเห็นภาพหน้าของแม่อีกครั้งหนึ่งตอนที่คุยกับว่านนะว่าเออเดี๋ยวเชอรี่ก็หายเองแหละมันอุปทานก็เดี๋ยวก็หายเองแต่นี่คือเชอรี่เสียชีวิตไปแล้วเออหลังจากนั้นครับทุกคนก็คุยกันเรื่องการเสียชีวิตของเชอรี่นะแล้วบอกเฮ้ยเหมือนไอ้กูได้ยินมาว่าเขาเป็น หาคลินิกเถื่อนมาด้วยแล้วก็เกิดขึ้นเลยประมาณเนี้ยก็คือข่าวลือก็คือเป็นเรื่องถูกแหละหลังจากนั้นคือว่านก็เริ่มรู้สึกผิดครับกับเชอรี่แต่ว่าตอนนี้ผีเชอรี่ตามหลังแล้วนะคือไปไหนก็คือตามไปด้วยเพราะว่าความเป็นผีคือจะรู้ความจริงใช่ไหมว่าบ้านของเชอรี่มันหลอกลวงนะพอว่านถึงบ้านปั๊บที่นั่นก็มีเสียงเอะอะโวยวายครับเพราะพ่อแม่ของเชอรี่มาที่บ้านบอกว่าก่อนที่ลูกของเขาจะเสียนะคือมาที่ตำหนักแห่งนี้และไอ้ตำหนักแห่งเนี้ยมันหลอกลวงรักษายังไงมันก็ไม่หายจะแฉแม่งให้หมดเลยแต่ว่าพ่อปู่ฤาษีทำยังไงรู้ไหมครับจุดนี้พล็อตเรื่องของหนังผมค่อนข้างชอบมากเลยอีแม่ของว่านเนี่ยคือหลอกหลอกเป็นเชอรี่พ่อแม่หนูขอโทษเป็นผีเชอรี่แล้วการที่เป็นผีลูกตัวเองมาเข้าแล้วโอ้ลูกไม่เป็นไรนะการละครครับปู่ฤาษีการละครเข้าครับซึ่งมันทำให้เหตุการณ์ soft ลงมากแล้วพ่อแม่ของเชอรี่สองคนนี้คือก็เชื่อจริงๆว่าผีลูกเข้าฤาษีนี่เว้ยมันเป็นการหลอกที่แบบโคตรจะแยบยลแล้วแบบว่าตัวว่านมองดูแล้วแบบ พ่อ ถามจริงเหรอไม่รู้สึกผิดกันบ้างเลยเหรอทำอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ละอายบ้างเลยเหรอซึ่งพ่อก็บอกว่านะนี่ถ้ามันทำแบบนี้เนี่ยแล้วเราจะอยู่กินกันยังไงเงินก็เข้ามาแล้วเราจะซวยกันหมดนะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเขาเอาไปแฉแล้วใครจะมาหาเราล่ะระหว่างนั้นครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้เออเกิดอาการแบบจู่ๆก็หัวเราะขึ้นมานะแต่ผู้หญิงคนนั้นครับกลับลุกขึ้นมาแล้วก็บีบคอว่านผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเราดูตามฉากคือเขาเป็นคนพาเชอรี่ไปที่ไหนมาที่นี่เหมือนว่าเป็นเพื่อนสนิทเชอรี่นะคือเหมือนเชอรี่เข้าสิงผู้หญิงคนนี้ไว้แล้วพูดประมาณว่ากล้าหลอกพ่อแม่กูได้ยังไงอะไรประมาณนี้แล้วบอกว่าเดี๋ยวกูจะจัดการพวกมึงให้หมดเลยนะตรงนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าผีเชอรี่สามารถเข้าสิงคนอื่นได้ใช่ไหมแต่ว่าผมมีคำถามอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นเชอรี่เนี่ยผมเลือกเข้าสิงอีปู่ฤาษีนี้ดีกว่าหรือเปล่าหมายถึงว่าถ้าเลือกได้นะยกเว้นแต่ว่าฤาษีคนนี้น่าจะมีของกันตัวแบบของจริงๆอะแบบกันผีเข้าจริงนะบล็อกปู่ฤาษีคนนี้เอาไว้อยู่เว้ยตัวเชอรี่ก็เลยไม่สามารถเข้าสิงผู้หญิงคนนี้ได้ก็เลยมาเข้าสิงผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเพื่อนที่มีความผูกพันก่อนที่ตัวเองจะตายแทนนะนะถ้าเกิดว่าเป็นเราจริงๆอะเราก็ควรจะเข้าสิงสวนแม่งนี่มึงหลอกว่ากูเข้าใช่ไหมกูเข้าสิงมึงตรงๆเลยแล้วก็บอกว่าพ่อแม่ไอ้พวกนี้มันหลอกอะไรเงี้ยแบบแฉไปเลยแต่ว่าเขาเลือกเข้าเพื่อนแทนแสดงว่าฉากเนี้ยคือปู่ฤาษีเนี่ยน่าจะมีของกันผีอยู่จริงๆนะทีนี้พอจบเหตุการณ์ปั๊บในคืนนั้นเองเนี่ยคือแม่เข้ามาปลอบว่านเออว่านไม่เป็นไรหรอกนะที่เสียเพื่อนไปน่ะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเขาป่วยจริงๆแหละแล้วเขาก็ไปสบายแล้วและเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอุปทานกันไปเองเออไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่แบบรักษาอาการทางจิตไปร่างกายนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราไม่บาปหรอกแม่ก็บอกกับว่านนะทำงานที่นี่มานานน่ะแม่ยังไม่เคยเจอผีสักตัวเลยมันก็แค่อาการทางจิตที่เพื่อนมันหลอกอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อเลยแล้วเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันนี่เออเขาคงจะอุปทานกันไปเองหรอมั้งแม่ก็เลยพูดอีกประโยคนึงว่าถ้าเราคิดว่าผีไม่มีอยู่จริงเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่จริงนะลูกแล้วให้ว่านพูดกับตัวเองว่าลูกพูดสิว่าผีมันไม่มีอยู่จริงต่อมาคือว่านก็มาเรียนครับแต่ว่าการมาเรียนนี่คือแบบเธอโซมากเว้ยรู้สึกว่าเรื่องที่เจอมาไม่กี่วีคมันนี่คือแบบมันหนักหนามากอะเพื่อนมาหาว่านเฮ้ยนี่เพื่อนเราเนี่ยอยากจะให้มาดูดงดูดวงหน่อยแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยเนี่ยมาดูช่วงนี้หน่อยว่ามีอาการอะไรไหมหรือว่ามีอะไรไม่ดีไหมแต่พอเพื่อนคนนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยสิ่งที่ว่านเห็นกำลังจับมือแล้วก็ดูดวงเนี่ยปรากฏว่าเออมี trigger warning นะครับอาจจะเป็นภาพผีเต็มเฟรมนะก็คือหน้าเชอรี่นะหน้าผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นหน้าของเชอรี่ที่พุ่งเข้ามาครับแบบว้าย กูจะฆ่ามึงอีตอแหลอะไรวะนะคือผีเชอรี่เขาเดือดมากนะว่านตกใจกลัวมากเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำครับแต่ว่าในห้องน้ำก็ยังเจอเรื่องแปลกๆครับก็คือเจอเลือดอยู่ที่มุมขอบอ่างเว้ยเธอก็เลยเดินหนีออกมาแล้วโดยมีผีเชอรี่เนี่ยกำลังตามรังควานอยู่ด้วยนะแล้วตอนที่เรียนอยู่เนี่ยว่านก็เห็นผีเชอรี่ในห้องยืนตามมุมห้องมืดๆทำไมห้องเลยมันมืด <laughs> มันอึมครึมจังวะเปิดโปรเจคเตอร์ก็ไม่ใช่แหละมั้งผีเชอรี่ยืนอยู่มุมห้องนะมึงตั้งใจเรียนไปกูจะดูมึงตั้งใจเรียนแล้วพอคนอื่นหรือว่าครูเดินเข้ามาปั๊บเหมือนผีเชอรี่ก็มาแทนคนคนนั้นที่เข้าใกล้ว่านทั้งหมดเลยนะไม่ว่าว่านจะหายไปทางไหนก็จะเจอผีเชอรี่อยู่ตรงนี้ไอ้ที่ปล่อยผมเชอรี่นี่คือเลือดหรือว่าเขาไฮไลท์ผมนะอันนี้ผมแน่ใจน่าจะไฮไลท์ผมปะด้วยความที่ว่านกลัวครับก็เลยหยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วก็ปึกครูครูยืนอยู่ตรงหน้าพอดีนะจากนั้นคือโรงเรียนก็โทรไปหาพ่อว่านว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นว่าลูกสาวของคุณเนี่ยคืออาละวาดหนักมากเว้ยคือใครเข้าใกล้คือจะปาดหมดเลยนะจนต้องมีครูที่กำลังแรงๆคือมากดเอาไว้และห้ามไม่ให้แทงคนอื่นนะซึ่งเหตุการณ์ก่อนจบครับโรงเรียนพาว่านมาที่บ้านครับแล้วพอว่านเข้าบ้านปั๊บพ่อกับแม่ก็ทำไปเหมือนแบบเอ้ยลูกโดนเข้าสิงเหรอมานี่มาเดี๋ยวฉันจะรักษาแกเองอ้าวเท่ากับว่านี่คือความประจวบเหมาะที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้แก่ปู่ฤาษีว่าเขาไม่ได้เฟกและลูกของเขาก็โดนผีเข้าแล้วจะไล่ผีลูกตัวเองเว้ยแล้วก็พิธีกรรมคือเหมือนกับว่านเป๊ะเลยคืออ่ะเข้ามาเดี๋ยวจะรักษาให้เท่ากับว่าตอนนี้คือตัวว่านเข้ามาอยู่ในวงจรอุบาทของครอบครัวนี้แล้วในรูปแบบของทางธุรกิจนะพ่อของว่านบอกให้แม่ว่านเนี่ยหยุดซึ่งตัวพ่อเฮ้ยหยุดหยุดหยุดอย่าทำเนี่ยนี่ลูกเรานะแต่ตัวแม่ของว่านก็ยังทำต่อไปครับและแม่ของว่านก็เอาธูปสิบเก้าดอกมาแล้วปักไปที่หลังของว่านนะและแถมก็ยังมีรอยมีดกรีดแบบจริงๆนะคืนนั้นคือว่านสลบไปครับแล้วตื่นขึ้นมาเห็นแม่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ลูกที่วันนี้เราจำเป็นต้องทำแบบนี้เนี่ยคือไม่ทำแล้วคนอื่นเขาหมดศรัทธาไงเออถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจากนั้นคือว่านก็ถามแม่ว่าแม่ตอนที่แม่ทำพิธีกรรมอยู่เนี่ยคือแม่ยังมีสติดีอยู่ใช่ไหมแม่ก็ตอบว่าใช่สิแม่ก็มีสติดีอยู่ทั้งนั้นแหละแล้วก็บอกว่าว่านเลิกคิดมากกันแล้วเออแม่ทำไปเพราะธุรกิจของเราในการกินอยู่ของเรานี่แหละจากนั้นคือแม่ก็ให้ว่านลุกมากินยาหลังจากนั้นพับกินยาเสร็จปั๊บแม่ก็เข้าไปกอดว่านแต่ว่านสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับคือน้ำที่กินไปเนี่ยมันมีเส้นผมมันคือน้ำมนต์และก็มีขวดกระปุกยาพาราอยู่ตรงนี้พอว่านมองเลยไปก็เห็นผีเชอรี่อยู่ตรงมุมห้อง <laughs> สิ่งที่น่ากลัวมากนะและผีเชอรี่ก็พูดออกมาเป็นเสียงของแม่ว่านนะนี่ลูกเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าผีน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกแล้วหนังก็ตัดจบที่ตรงนี้ครับเท่ากับว่าพิธีกรรมสุดท้ายที่ว่านเจอมันคือพิธีกรรมที่ผีเชอรี่เข้าสิงแม่ของเขาแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นพิธีกรรมเดียวกับที่ตอนรักษาเชอรี่แบบเป๊ะๆเลยอะแล้วเธอรู้สึกว่าการจิ้มลงจิ้มหลังการกรีดคือมันเป็น step พิธีที่เธอดูมันตลอดในการล่อคนเข้ามาหาแม่ของเขาอะนะถ้าเกิดว่าเราคิดแบบนี้ปั๊บหนังแม่งโคตรจะน่ากลัวคือพอเรื่องมันกลับไปกลับมาแล้วด้วยความเป็นแม่ตัวนี้ตัวละครที่น่ากลัวสุดคือตัวแม่เว้ยที่แบบว่าตอนแรกก็เอ้ยลูกมึงถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะกินอยู่ยังไงเล่าไม่ต้องห่วงหรอกมามาเดี๋ยวเรื่องนับเงินเนี่ยเดี๋ยวแม่นับเองเลยมาเนี่ยคือตัวแม่ไม่ว่าเชอรี่จะเข้าสิงหรือไม่เข้าสิงคือแม่งก็เป็นคนที่น่ากลัวมากเว้ยในการเล่นกับความเชื่อคนอื่นนะกับความศรัทธาคนอื่นเนี่ยสุดท้ายก็ปิดที่ซีนนี้ครับแม่น่าจะโดนเชอรี่เข้าสิงกันนะ และนี่คือเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนปู่โสมครับที่สอนกันเรื่องความเชื่อของเราผมคิดว่าเอามาเปิดดูยุคนี้ก็ยังสอนอะไรเราได้หลายอย่างเว้ยเพราะธุรกิจอะไรเหล่านี้คือมันก็มีเยอะมากนะจากที่เราออกข่าวเราเห็นว่ามันก็เยอะแล้วแต่ว่าที่ไม่ออกข่าวอ่ะอยู่ตามต่างจังหวัดของชาวบ้านอ่ะผมเชื่อว่ามันก็มีอีกเยอะมากนะเว้ยซึ่งผมจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่าหนึ่งไม่เดือดร้อนคนอื่นและสองคือไม่เดือดร้อนตัวเองการกระทำนั้นถ้าเกิดว่าคิดมาดีแล้วผมว่ายังไงมันก็ทำได้เว้ยแต่ว่านี่คือมันรักษาอาการทางจิตคนอื่นจริงแล้วเขาหายหายเหรอวะแต่ในเคสเชอรี่มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างว่านี่คือก็ควรจะไปหาหมอจริงไม่ใช่มาหาหมอไสยศาสตร์อะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เป็นหมอหลอกลวงใช่ไหมถ้าเกิดว่าทุกคนมีเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับอะไรทำนองนี้ครับทุกคนสามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะผมอยากอ่านเรื่องอะไรพวกนี้มากถ้าเกิดว่าความเชื่อนี้มันยึดโยงให้เรามีสติมากพอในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่ามันก็เชื่อได้นะแต่ว่าต้องไม่เดือดร้อนตัวเรานะหมายถึงว่าจะต้องไม่เอาเงินให้เขาแบบเออจนเราเดือดร้อนอะไรมานะให้นิดๆหน่อยๆผมว่าก็ได้เพื่อความสบายใจของเราเหมือนกับการทำบุญนะครับและนี่คือเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนในตอนนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ